นะคะ คุณแม่ก็จะมีบอดี้การ์ดอยู่สองขาเลยนอนก็จะมีบอดี้การ์ดอยู่สองขา มีโมเน่ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ นอนเฝ้ากันอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ มาดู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 หน้าเขานี่โมเน่นะคะ นี่โมเน่นะคะ อันนี้อันนี้ไหนไหน อันนี้ อันนี้น้ำตาลนะคะ อืมเฝ้ากันนะ อ่า แล้วมันก็จะเริ่มมีแบบ นี่ ใครขยับมาใกล้แม่มากกว่าใกล้ ก็จะถือว่าได้เปรียบโมเน่นี่มันแปลกมัน ทำท่าไม่ค่อยรักแม่แต่แบบ ถึงเวลาก็มาชิงดีชิงเด่นเขาว่า เออนี่น้ำตาลนะครับอันนั้นตุ๊กตาค่ะนั่นไม่ใช่แมวนะคะ ตุ๊กตาหมีที่เคยมองผิดว่าเป็นโมเน่นี่น้ำตาล หลับแบบหัวทิ่มหัวตำอยู่ตรง บันไดง่วง โมเน่ก็กินไก่แล้วจะหลับแล้ว <laughs> อืม น่ารักดีเนาะเนี่ยดูสิเนี่ยเฝ้ากันงี้เลย เมียวหันมาทางนี้เร็ว เร็วเร็วไม่หันเลย ตาล ตาลหันมา นี่หันมา นี่ โอ้โหไม่หันกันเลย นอนอะ